มาค่ะ กินข้าว วันนี้ก็แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด ใส่ฟักทอง ชะอม นะคะทุกคน วันฟรี วันฟรี หน่อไม้สองหน่อ <laughs> นอกนั้นก็เห็ดค่ะทุกคน หน่อไม้สองหน่อ ชะอมค่ะ วันนี้กว่าจะได้กินข้าวกินน้ำ เอา นานๆก็จะได้กินแบบแซ่บๆนะคะทุกคน ใส่ฟักทองเยอะ แล้วก็หน่อไม้ เห็ด หน่อไม้มีนิดนึง <laughs> หน่อไม้มีนิดนึงค่ะทุกคน มาด้วยกันเลย แกงใส่ปลาร้านะคะ กินปลาร้าแล้ว วันแซ่บ วันฟรี ชะอมของเราค่ะ จะกินยังไงล่ะคะ แซ่บมากค่ะทุกคน สมกับรอคอย อันนี้หน่อไม้สดๆนะคะ หักมาจากกอนะคะ พอดีไปตรงนั้นมาก็มีกอหน่อไม้ <laughs> ตรงนั้นนะ อร่อยค่ะทุกคน ใส่เห็ด ใส่หน่อไม้ ใส่ฟักทอง เท่ากัน ตะไคร้ มีช่างมาติดผ้าม่าน กว่าจะได้กินข้าวค่ะทุกคน ต้องรอให้เขาไปก่อน พ่อใหญ่ไปตีเทนนิส ไปเล่นเทนนิสกับลูกสาว ชวนยายลิซ่าไปเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ยังไม่ได้กินข้าวก็เลยไม่ไป ที่นั่งก็ได้ก้มเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้เหมือนโต๊ะกินข้าวเลย ได้ก้มกินเอา กินตรงครัว ที่อื่นก็ไม่ดี Bamboo soup, mushroom, pumpkin บางทีเพื่อนพ่อใหญ่ดูก็เลยพูด <laughs> เห็ดเยอะมากค่ะทุกคน เห็ดฟาง แกงในบ้านเลยนะคะ ไม่มีครัวไทย <laughs> ข้างนอกก็ทำได้ค่ะ ที่เป็นส่วนที่เราทำครัวไทย แต่ยายลิซ่าไม่ทำ บ้านอื่นเขาก็ทำข้างนอกนะคะ เขามีบาร์อยู่ข้างนอกเนาะ ก็ทำเป็นครัวไทยอะไรประมาณเนี้ย คือทำอาหารได้ แต่ของยายลิซ่าไม่ทำค่ะทุกคน มันพอกระเทินค่ะ ก็เลยไม่ทำ แล้วก็แกงไอ้นี่ใส่ชะอม คิดดูว่าจะเหม็นหรือเปล่า <laughs> เหม็นกว่าพ่อใหญ่จะมากินก็หายแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ จะขอลาไปก่อนนะคะทุกคน แซ่บจริงๆ สมที่รอคอย แต่ก็นานๆถึงจะกินนะคะ ขอบคุณค่ะ